ผัก กลิ่นเหมือนแตงโมจ้ะผักกินได้ นี่ แต่ก่อนน่ะ โอลีเอามาจากที่ทำงาน ที่นี่ฉันก็กินไม่เป็นฉันก็เลยให้เพื่อนแต่ละเพื่อนน่ะบอกว่ามันเหมือนแตงโมเขาชอบกลิ่นเหมือนแตงโมเขาก็เลยไปให้ให้ญาติเขาดูญาติเขาบอกมันกินได้แต่แล้วเขาก็เดินมาเจอมันอยู่ในป่าเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยดู ฝนจะไปเอาไก่ทางเหรอเฮอนี่ เต็มอยู่ในป่ายานี่จะเต็มเลย เนาะ โอ้ยเก็บไปสักนิดก่อนพี่น้องด้วย เก็บไปจักหน่อยเนาะ โอ้ยอย่างงามเลย สวยสวย เขาฉลาดเนาะเขาตาดีเนาะเขาบอกว่าพอโอลีเอามาให้เขาเขาบอกว่ามันเหมือนที่โอลีเอามาให้เขาก็เลยเก็บดมดูเราไปถามญาติเขาญาติเขาบอกว่ามันเป็น ผักป่ะ เออ โอ้ยหลายจริงๆ เนี่ย มันมีต้นสีแดงด้วยนะ ต้นสีแดง เนี่ยโอ้นี่มันต้นนี้ยังไม่ใหญ่มีใบเนาะเดี๋ยวพาไปดูสีแดง <laughs> โอ้ยหรือว่าซานก็สวย <laughs> นี่ ไหน ไม่มียอดเลยมันมันยังไม่ใหญ่เนาะ ว่าเพื่อนไปเก็บข้างทางแต่กลัวเขาเอาหมามาเดินเนาะ โอ้ยมีแต่ผักเดี๋ยวพี่น้องนี่ก็ผักนี่ก็กินได้เหมือนกันเลย นี่ โอเคจ้ะ พอแล้วเนาะ เก็บให้ดูจ้ะนี่ผัก ผักกลิ่นมันแตง